วันนี้มาเที่ยวเล่นค่ะ ก็รู้ว่าที่ซันโตรินีเนี่ยมีมีสิ่งสนุกสนุกเปิดใหม่สองอันเนี่ย
ครับ
บ้านผีสิงกับ
Trick Art Museum ครับ
Trick Art Museum ค่ะ ใช
อ่ะเล่าอันแรกที่ไปที่อาร์ต
่
Street art เป็นไงบ้าง
มิวเซียมเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็เจ๋งดีนะ เหมือนเหมือนมันเป็นแบบการถ่ายรูปในแบบสามมิติ ที่นี่มีเจ๋งกว่านั้นอีกคือมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาเนี่ย
มันเป็นแบบดิจิตอลเข้ามาประกอบด้วยนะครับ
ดิจิตอลเข้ามาประกอบด้วยอะค่ะ เหมือนแบบเราทำอะไรแล้วและสิ่งนั้นมันขยับได้อะไรอย่างเงี้ย คือสนุกดีอะค่ะ
ชอบภาพไหนเป็นพิเศษไหมอะไรแบบตรง
พิมพ์ชอบอันนั้น อันที่ยื่นหัวออกมาแล้วมีคนกินหัวเรา
อ่า
อื ม
ใช่
ว่าละคะ
ผมอ่ะผมชอบผมชอบโมนาลิซาเป่าเพราะว่าเอ่อเราเคยเราอาจจะชินภาพโมนาลิซาสวยๆไงแต่อันเนี้ยเป่าแล้วอีกตัวหนึ่งเหม็นด้วย
อ่าฮะ
ก็เลยอ๋อจริงๆแล้วไอ้ความสวยที่เราเห็นจริงไม่ใช่มันคือกลิ่นครับผม
ไม่ได้
ได้มีโอกาสถ่ายคู่กันเยอะไหมครับเมื่อกี้นี้
นี่วันนี้เป็นวันที่ถ่ายรูปคู่กันเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่รู้จักกันมาเลย
ฟิล์มหมดไปหลายกลักครับบอกตรงนี้เลยครับผม
เน้นเป็นแบบเน้นเป็นแบบคู่รัก
จริงค่ะ
ถ่ายรูปที่มือถือตัวเองหรือว่ามือถือคนอื่น
ฮาหรือแบบว่า
มือถึงพี่นี่แหละครับ
มือมือ
ครับ
เน้นฮาหรือเน้นเป็นแบบคู่รักมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
วันเออ
อยากให้อิงกับภาพ
ทุ่ง
ในทางเรามันต้อง
มันเออ มันไม่มันไม่ได้หวานไอ้ย
มันสายหวานอยู่แล้วฮะ สายฮานี่แหละครับ
เออไม่หวานอ่ะ ไม่ได้มาเที่ยวหวานหวานมาเที่ยวแบบสถานที่มันเหมาะกับเรา character เรานะ
ครับผม
อืมปกติมีโอกาสได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้บ่อยไหมคะทั้งคู่เลย
สนุกค่ะ
เพราะว่าทำงาน
คือไม่บ่อยอ่ะ จริงๆก็คือไม่บ่อย คือคนนี้คนนี้เขา
งานเยอะ
ก็ไม่ชอบเที่ยวแบบนี้หรอกเขาก็ชอบแบบที่เงียบๆสงบสงบก็วันนี้ดีโอกาสดีได้แบบมาเที่ยวเปิดหูเปิดตา
แสดงว่าแสดงว่าคุณชอบแบบนี้ ชอบ
ก็ก็ได้นะคะ ก็เพลินๆแต่ว่าบ้านผีอาจจะกลัวนิดหน่อย
ผมชอบบ้านผีไงเรื่องของเรื่องก็คือ
เข้าบ้านผีด้วยกัน
เออ
ชอบมืดมืดวังเวง
ผมชอบมืดๆพอมีมีบ้านผีปุ๊บมาต้องมา
ไม่ถึงไม่เข้าบ้านผีด้วยกันล่ะคะ
กลัวพี่กลัวค่ะ กลัวกลัว
อืม ไม่ ชวนเขาเข้าไปด้วยล่ะ
อ่าถ้าชวนเข้าไปนะครับนอกจากจะสนุกคนเดียวแล้ว
เป็นภาระด้วย
ยังต้องดูแลเพิ่มอีกด้วย คือกรี๊ดตลอดช่วงดีเจผมว่าไม่ไหวเหมือนกันครับให้รอข้างนอกดีกว่า
เออ
ครับ
แบบมีพี่ว่านเข้าไปด้วยก็กลัวอยู่ดี
กลัวค่ะ
ใครเข้าไปก็กลัวครับเอาผีออกมาดีกว่าครับ
จริงจริงกลัวกลัว
มันกว่าครับ
อ่าอ่า
แต่ว่านานๆกว่าจะเห็นรับงานคู่กันใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะจริงๆอ่ะนาน
ไม่ไม่ค่อยได้รับครับเพราะว่าแยกย้ายกันไปทำงานต่างคนต่างรับแล้วมันก็หาคิวที่มาชนกันยากเหมือนกันครับ
วันนี้เหมือนประจวบเหมาะคิวตรงกันเหรอคะถึงรับงานคู่กันได้
ใช่ครับวันนี้วันนี้ทางสโนรินี่ก็เชิญเชิญไปแล้วก็เหมือนกับเอ่อว่างพอดีก็เลยเอ้ยอ่ะเขาท่ามาเที่ยวด้วยมาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นไงคะทริปนี้ประทับใจไหมคะ
ๆค่ะ
ประทับใจนะที่ได้มาชมบ้านผีก่อนใครแล้วก็ได้มามาเอ่อ Trick Art Museum ก่อนใครแล้วก็เป็นสาขาใหม่ด้วยนะครับก็
ค่ะ
ก็สนุกอ่ะ
แนะนำด้วยอะหมายถึงแบบอยากให้คนไทยมาเที่ยวกันบ้างอะค่ะ หรือแบบเชิญชักชวนเพื่อนๆ ลองมาดูว่าเอ้ยงานคนไทยเจ๋งเหมือนกันนะ แบบมันน่าสนใจเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อะไรต่อความรักเป็นไงเออ
สถานะ
ยังถามเรื่องเปิดตัวอีกเหรอ
ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ปิดมาตั้งแต่แรกครับ ก็ ก็ราบรื่นดีครับแล้วก็
อาจจะ เออ
ลงตัวทุกวันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
อืมอืม
ตลกดี
อืม
จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะคือปกติแล้วเวลาเราจะเจอกันน้อยมากคือ อาทิตย์สองอาทิตย์บางทีเจอกันวันเดียวฉะนั้นคิวจะเจอกันก็ยากอย่างวันนี้มันพี่มันแบบบังเอิญจริงๆที่แบบคิวว่างทั้งคู่ก็เลยเอ้ยมาได้นี่นาอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคิวว่างตรงกันอะไรเงี้ยมีติดต่อเข้ามาก็ก็รับได้
ก็ต้องดูงานด้วยเนาะ
มี ใช่ครับมีรับบ้างไม่รับบ้างถ้ามันดูไม่เข้าทางจริงๆก็เบี้ยวไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ยังไงอะไม่เข้าทางคือต้องเป็นงานที่
ปกติไม่ค่อยรับงานคู่ที่เห็นน้อยมากอย่างเงี้ย
น้อยมากครับน้อยมากคือผมผมเองเป็นเป็นเป็นคนชอบทำงานคนเดียวมากกว่าด้วยซ้ำแล้วก็คือถ้าเหมือนพาเขาไปไหนมาไหน
จริง
ที่เป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมจะโอเคแต่ว่าถ้าทำงานแล้วผมรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วผมผมขี้เขินอ่ะมันเออมันเขินกันไปเขินกันมาอะไรอย่างเงี้ยทำคนเดียวดีกว่าครับ
ณตอนนี้ก็ยังเขินอยู่
ก็ยังเขินอยู่ครับ
เริ่มมองกันเรื่องอนาคตบ้างหรือยังคะ
มองบ้างนะครับก็อย่างตามประสาคนที่คุยกันมาศึกษากันมาหลายปีนะครับก็ก็ต้องมีการคุยกันเรื่อง step ถัดไปบ้างนะครับแต่ก็ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็งานกำงานหนักกันทั้งคู่ครับ
อืมมีแง้มแย้มกับทางฝ่ายนี้บ้างไหมคะ
ก็ต้องแง้มเลยครับไม่ได้ไปแง้มกับคนอื่นได้ไงครับก็แง้มมันอยู่แง้มกันไปแง้มกันมาเนี่ยครับ ครับผม
ทางฝ่ายนี้เขาแง้มมาแล้วเรา
แล้วเราเป็นยังไงบ้างคะเออ
ยังไงฮะ
จริงๆเราสองคนคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะไม่ว่าจะเรื่องปัจจุบันหรือว่าเรื่องอนาคตอันใกล้ๆอะไรเงี้ยนะคะอาจจะไม่ได้มองไกลมากพิมรู้สึกว่าเหมือนคุยกันเราก็มองเห็นถึงความเป็นจริงอะคือเราพร้อมหรือเราไม่พร้อมเราสองคนรู้กันอยู่แล้วฉะนั้นทุกวันนี้แค่พยายามพยายามทำให้มันแบบดีทุกวันก่อนแล้วกันแล้ววันข้างหน้ามันคงมาเองถ้ามันถ้ามันถึงเวลาค่ะ
อืมพี่ใหญ่ก็ให้ได้เล่น
แต่จริงๆเหมือนเพื่อนๆในวงการหลายๆคนเขาก็แล้วไปแล้วแล้วอย่างรุ่นพี่พิมอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เด็กเนี่ยเข้าใจไหมแล้วเขาก็พี่พิมไม่อะไรหรอใช่ไหม
กดกดดันไหมใช่ไหมคนชอบถามกดดันไหมก็ตอบเหมือนเดิมว่าจริงๆเคยกดดันนะคะแล้วก็เหมือนมันเลยช่วงเวลานั้นไปแล้วเพราะเราก็เห็นเพื่อนๆเราแรกๆช่วงที่แต่งงานกันติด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 กันปีหนึ่งสามสี่คู่นี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเราก็มีความสุขดีมันก็มีความสุขแบบของเราและแบบของเขาและเพื่อนก็ยังเหมือนเดิมมันก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทุกวันนี้พิมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันคงไม่ได้สำคัญตรงนั้นหรอกมันสำคัญกับการทำทุกวันให้มันมีความสุข
แต่ว่าพอใจกับสถานะอย่างนี้มากกว่า
ตอนนี้ใช่ค่ะ
ขอดูงานทั้งคู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆเวลาออกงานคู่อย่างนี้แล้วเนี่ยพอช่วงสิ้นปีเนี่ยเดี๋ยวนี้พอดาราคนไหนที่ก็เป็นคู่กันเขาจะมีแฟชั่นคู่กันอย่างนี้จะมีให้เห็นบ้างไหมคะ
เรื่องถ่ายอะไรคู่กันเนี่ยผมเป็นคนปฏิเสธคนแรกเสมอครับเพราะว่า
ต่อมาใช่ไหมคะ
ไอ้เรื่องถ่ายรูปเนี่ยผมเอง
ชุดว่ายน้ำก็ไม่รับ
ลำพังคนเดียว
ธรรมดาธรรมดา
จะชุดธรรมดาชุดทหารชุด อะไรก็ตามครับคือผมถ่ายรูปผมไม่ชอบอยู่แล้วแล้วต้องไปถ่ายคู่กับเขาอีกต้องมายิ้มใส่กันต้องมาทำตัวเอ้ยโอ้โหลำบากครับผมบอกเลยครับผม
แต่ว่าไม่รับแน่นอนไม่มี
คือเอาเป็นว่าถ้าเราเราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตจะ ถ้ามันจะเกิดมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องพิเศษแบบสุดๆจริง ๆ ถึงได้แบบได้เห็นคือถ้าหากว่าปกตินี่คงไม่ได้เห็นจริงๆ
ครับ ผมผมเลี่ยงตลอดเลยครับ
มีรอไปถ่ายรูปทีทีเดียวไปเลย
นี่วันนี้บอกแล้วถ่ายรูปกันเยอะที่สุดเลยตั้งแต่รู้จักกันมาค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อ่า อ่าค่ะชาชาเจ้าพระยานะคะรับบทเป็นดุจดาวค่ะ ก็จะเป็นลูกของอาเอกนะคะ เป็นคนที่เป็นดีไซเนอร์จบมาจากเมืองนอก แล้วก็เป็นเพื่อนกับพี่ฝน เป็นคนที่ไม่บู๊ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นค่ะ แบลใส อ่า
สายค่ะในเรื่องนะคะก็เป็นอ้อมใจค่ะเป็นน้องสาวของพี่เต๋านี่เองค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีมาก <laughs> ไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบู๊เป็นผู้หญิงคนเดียวที่แบบว่าคอยบู๊คอยยิงชาวบ้านเขาไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือ สนุกอะ character นี้สนุกดีได้ได้ทำอะไรแตกต่างอืม ค่ะ
ไม่จริงค่ะโบโตกว่า
บ้า
อ๋อก็ในเรื่องนะคะฝนก็รับบทเป็นวาดวีนะคะวาดวีก็จะเป็นลูกสาวเจ้าของโรงแรมเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะที่มีแบบมีเขาเรียกว่ามีอำนาจเนาะคุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะมีอำนาจมากอะไรเงี้ยก็เลยพอตอนหลังคุณพ่อโดนฆ่าตายเราก็เลยต้องเป็นคนสืบหาว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่ฆ่าพ่อเราอะไรเงี้ย
นั่นสินะ
ก็เลยแบบว่าต้องแบบไปเผชิญกับ สาวสวยที่เขาเก่งมากคนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะบู๊กับเขาตลอดแล้วก็ได้ไปเจอสี่หนุ่มด้วยค่ะ
ค่ะน้องสลีก็จะมาตอนสุดท้ายเลยค่ะมาคู่ยมค่ะแล้วก็เป็นเป็นเด็กจบมาจากเมืองนอกแล้วก็เป็นสาวมั่นค่ะแต่ก็ไม่ค่อยได้ร่วมฉากกันเลยมาตอนสุดท้ายเลยค่ะมาสวยๆตอนสุดท้ายสบายๆ
ก็เป็นคนไม่บูค่ะ โดนทำร้ายตลอด โดนจับจี้ โดนกด โดนนู่นโดนนี่ค่ะ บูไม่เป็น
ก็ ก็โบก็บูกับคนนี้บูกับคนนี้ คือบูกับทุกคนบูกับทุกพระเอกทุกคนจริงๆค่ะ
พี่โบโหดมากค่ะ
ก็ในเรื่องนี้จะเป็นผู้หญิงค่อนข้างจะแข็งแรงเกินไปนิดนึงความสามารถความสามารถแบบเยอะอ่ะอืม
ค่ะของฝนของฝนนี่ก็ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคนบูเองแต่ว่าจะอยู่ร่วมฉากกับเขาเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเหมือนใช่จะถนัดวิ่งหนีหลบกระสุนหลบระเบิดอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ๊ยมันเยอะมากเรื่องนี้ที่ต้องหลบกระสุนเพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็เหมือนกับเราก็จะโดนตามฆ่าเหมือนกันแหละตอนหลังๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่ต่ายเขาก็จะมาช่วยเราตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราไม่ได้บูแต่ว่าต้องอยู่ในฉากบูกับเขาซึ่งก็กลัวมากเพราะว่าเสียงปืนเสียงอะไรแบบเยอะแยะ
เสียงปืนตอนแรกๆกลัวนะเพราะว่าต้องติดเอฟเฟกต์ใกล้ๆตัวหลังๆก็ติดไหนก็ติดเถอะติดเถอะ <laughs> เพราะยังไงก็ต้องผ่านเออ
ค่ะ
ส่วนสีนะคะหวานอย่างเดียวค่ะตอนสุดท้ายไม่มีฉากบูไม่มีอะไรเลยค่ะ
นางมาสบาย ก็โบจะตากเยอะมากเพราะว่าพี่ชายไปไหนหรือว่าพวกพระเอกจะไปที่ไหนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นั่นคือคอยแบบพี่ชายเราจะไม่ค่อยเก่งคือพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเวลาปฏิบัติจริงก็จะชอบทำพลาดเราก็ต้องแบบไปเคลียร์งานให้เพราะว่าไม่นั้นจะโดนพ่อว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ละครเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้วให้ข้อคิดอะไรยังไงกับ
ผลว่าข้อคิดอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันยังใช้ได้สำหรับละครทุกเรื่องเนาะแล้วเรื่องนี้ผลว่าเห็นชัดมากคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะก็คือยังมีอยู่แน่ๆก็คือตอนแรกๆเนี่ยเหมือนกับคนชั่วเหมือนจะครองเมืองอะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้รับผลกรรมที่ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยว่ะ
ค่ะ
อ่านั้นค่ะก็ละครเรื่องนี้นะคะ เป็นละครเรื่องแรกของคิดกับสิรินะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ชาเจ้าพระยานะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะหกโมงครึ่งค่ะทางช่องสาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่หนุ่มเมาเรือหรือยังครับตอนนี้
ครับผมสี่หนุ่มตอนนี้ฮะ เริ่มจะวิ่งวิ่งแล้วฮะ
ค่ะ
ครับผม
สี่หนุ่มละครเรตติ้งดีมาก boost หนักเลย เป็นไงบ้างคะ
ครับผม
ครับก็ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนชอบนะครับแล้วทุกคนก็บอกว่าจริงๆแล้วดูเป็นแบบฟอร์มใหญ่นะจะอยู่แบบหลังข่าวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะเบาใจแฟนๆแบบก่อนข่าวกันบ้าง
พาร์ทไทม์เนี่ยเขาเรียกพาร์ทไทม์หนึ่งนะฮะจริงๆจริงๆเราไม่ได้บู๊กันเก่งนักหนาแล้วนะฮะได้ผู้ได้ได้ผู้ช่วยได้พี่โหน่งได้ทีมตากล้องนะครับได้ทีมตากล้องมาช่วยนะครับทำให้การบู๊สมบูรณ์แบบขึ้น
นะครับใช่ครับ
นอกจากบทบู๊แล้วอุปกรณ์อุปกรณ์เห็นว่ามีขนมาเพียบเลยเหรอครับอันนี้มีคอปเตอร์มีอะไร
อ่า
ก็อยากจะบอกว่ามีทั้งชุดดำน้ำนะครับแล้วก็มีทั้ง บนอากาศก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็มีอะไรอีก
เรือยาวนะ
เออ เรือยาวเรือพายด้วยคืออยากจะบอกว่า เรื่องนี้คือครบเลยครับครบทั้งบนบกบนน้ำเลยครับ
สี่หนุ่มวันนี้ฉากไหนตื่นเต้นและบู๊ที่สุดของเราเลยครับในฉากไหน
ของผมอะของผมน่าจะเป็นฉากที่ของคอปเตอร์สกายรีพอร์ตนะครับต้องต้องขอบคุณสกายรีพอร์ตนะครับที่ให้ที่ให้ความเอื้อเนื้อเอ่อเอ่อสนับสนุนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าฉากหนึ่งที่มาในวันหนึ่งเนี่ยหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยใช้เงินเจ็ดแสน ต้องขอบคุณสกายรีพอร์ตครับที่สนับสนุนเรานะครับแล้วก็แถมซื้อข้าวมาเลี้ยงเราด้วยนะฮะ
ก็ก็จริงๆนะครับก็สำหรับผมเองนะครับฉากก็น่าจะเป็นพวกแบบฉากที่ใช้กระบองอะไรเงี้ยสามท่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับเรื่องนี้ครับที่บูแล้วก็ใช้กระบองสามท่อนครับแล้วก็จะมีเจ็ตสกีด้วยอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็สนุกครับ
ก็เจ็ตสกีเป็นไงครับพี่
ก็ดีครับ รถตู้ก็ดีเจ็ตสกีก็ดี four wheel ก็ดีครับครับโอเคครับเก็บหมดเลยฮะครับผมครับโอเคครับ
ครับผมสำหรับผมก็ตื่นเต้นทุกฉากนะเพราะเป็นบูเรื่องแรกด้วย
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยครับ
บอกว่าสี่หนุ่มหล่อทุกคนเลยนะคะเรื่องนี้
ครับ
พี่น้องตระกูลเดียวหล่อมาก
ครับผมครับครับผมอันนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่ครับผมในเรื่องนี้ก็จะมีพี่ป๊อกเป็นพ่อนะแล้วก็แม่จะเป็นแบบหลายรูปแบบด้วยกัน
ดูดีฮะ
ใครเป็นลูกเจนนี่ ใครพี่ใครเป็นลูกใคร
ไม่รู้ไม่รู้ฮะ
อ่าครับ
กิจกรรมวันนี้กิจกรรมวันนี้พิเศษยังไงอะไรบูแล้วมีรักไหมเนี่ย
โอ้
เนี่ยมาอยู่แล้วครับ
ของผมก็ของของผมเป็นรักเดียวใจเดียวฮะแล้วก็รักหัวรักลูกหัวหน้าครับส่วนส่วนทางนี้ก็จะไปรัก
รักแฟนของอาร์ต ในเรื่องนี้จะเป็นแบบผมจะคู่กับผมอะไร ครับผมครับ
สำหรับเราก็ครับสำหรับเราสองคนอ่ะวังกับยมอ่ะจะเป็นจะมีคนรักคนเดียวกันนะครับก็คือน้องมิเชลก็คือเล่นเป็นมั่นมุกนะค เราจะแย่งกัน แต่ว่าด้วยความที่ยมอ่ะเขาไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ด้วยความที่วังอ่ะเป็นคนที่ชอบหยอดชอบอะไรต่างๆนะฮะก็เลยทำให้มีความ
คือคือวังเนี่ยต้องบอกนะมันเป็นนิสัยจริงนะครับก็เลยหยอดได้นะฮะ
เออ
สอบใครนะ
ครับก็มันจะมีความรักเข้ามาเติมเต็มด้วยฮะสนุกสนานแน่นอน
ครับผม ส่วนผมก็โดน วังเข้าไปครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มี แต่ก็ต้องดูกันว่าจะมีเปล่าาว
อ้
ต้องรอลุ้นกันไป
ครับกิจกรรมวันนี้เนี่ยในเรือจะมีอะไรบ้างวันนี้เตรียมไว้
กิจกรรมจริงๆวันนี้พี่สุเขาบอกนะครับจริงๆกิจกรรมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีมา โปรโมทให้สื่อมวลชนมานั่งเรือเล่นนะครับ แล้วก็มารับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ถ่ายรูปสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็จะไปดูวิวสวยๆตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ประมาณ ได้ได้ครับ
ครับผม
ครับผมก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ชาติเจ้าพระยานะครับ ก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ทางช่องสามหกโมงครึ่งครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม
ว่าในละครเราต้องสลับคู่กันด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อใช่ครับใช่ครับ เรื่องนี้ผมก็ไปคู่น้องคิตตี้ฮะส่วนเขาก็เป็นคู่พี่ต่ายครับ
ไม่นะคะก็คือปกติเราจะเจอกันในกองอยู่แล้ว เวลามาทำงานเนี่ยเจอกันเยอะแต่ว่าในฉากเจอกันไม่ค่อยเยอะ
คู่เราในละครต้องแอบเกรงด้วยไหมครับยังต้องเกรงพี่อาร์ตเกรงพี่ฝนไหม
มันเป็นงานมันเป็นมันเป็นมันเป็นงานมากกว่าครับ ถ้านอกงานก็ค่อยว่ากันอีกทีอะ อะไรนะฮะ
แซวมีแหย่กันไหมอย่างนี้
ก็ก็ก็แซวกันในกองนะครับ ส่วนใหญ่แซวกันในกองว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคในกองเราทำงานเราก็รู้อย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากเห็นพี่อาร์ตเคยบอกรายการแล้วบอกว่าปกติคิวที่พี่อาร์ตต้องเข้าของตัวเองพี่ฝนไม่ได้เข้าใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ คือเราจะเป็นเหมือนแบบตอนนี้เราจะเป็นเหมือนรุ่นพี่เขาแล้วอะครับแล้วก็น้องน้องคิตตี้ที่เป็นเป็นคู่กับผมเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนแบบน้องใหม่เขาก็ยังไม่ยังไม่ค่อยรู้จังหวะละครอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะสอนเขาเราก็จะบอกพี่โหน่งบอกว่าพี่โหน่งบางทีผมอาจจะต้องสอนเขานะเพราะว่าถ้าเกิดน้องเขาเล่นผิดจังหวะเราจะเล่นเราจะเล่นไม่ได้ นี่เขาจะวอมาที่เขาไม่เห็นสอนเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
กันก็จะมีแซวกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดสมมติคนอยู่ในกองแล้วเขาก็แบบเขาก็ต้องสอนน้องคิตตี้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบชอบแบบมีคนให้เราช่วยแซวหรืออะไรเงี้ยก็จะสนุกสนาน
พี่อาร์มไหมพี่ฝน พี่อาร์ม
ใครผมอะฮะผมแย่แล้วผมตอนนี้ทำงานมา ยี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสี่ครับแล้วก็ ต้องต้องต้องฟิตร่างกายด้วยครับเพื่อรอละครไม่ได้พักเลยครับแล้วก็กลับมาบ้านบางทีสี่ทุ่มครึ่งยังต้องฟิตเนส ฟิตเนสอีกชั่วโมงครึ่งเพื่อว่าต่อเรื่องบางระจันเลยครับเพราะว่าบางระจันนี่ต้องถอดเสื้อทั้งเรื่อง ก็เลยมาทำให้ร่างกายตอนนี้ก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างแบบทรุด นิดนึงแต่ว่า
เป็นนักร้อง
พอได้นอนสัก สามสี่ชั่วโมงก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาทำงานมีถึงกับวูบบ้างไหมพี่อย่างเงี้ยพักผ่อนน้อย
เพิ่งมีสองวันที่แล้วเนี่ยว่ารู้สึกแบบมันจะวูบๆอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อเมื่อวานก่อนที่ไปทำงานที่จันทบุรีก็เลยต้องต้องจ้างรถตู้ไปให้ขับรถไปให้ก็ขึ้นรถก็หลับยาวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ฝนดูแลยังไงบ้างพี่
ก็พยายามบอกเขาว่าให้แบบพักผ่อนเยอะๆเพราะว่าคือเขาอะจะต้องทำงาน
รักกัน กับทุกๆนาที จูบปากได้นะจูบปากกันได้
เพราะ
เอาเพลงนี้ขอมอบสำหรับอาร์ตกับน้ำฝนนะฮะ
ว่า เขาทำงานหนักแต่ว่าเขายังต้องฟิตร่างกายทุกวันก็คือบางทีเนี่ยกลับบ้านไปดึกๆเราถามว่าทำอะไรเขาบอกเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปฟิตเนสก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเอ้ยนอนบ้างก็ได้นะเดี๋ยวค่อยแบบฟิตเนสทีหลังก็ได้อะไรเงี้ย
โน้ตไปให้ฝนทีเดียว ให้เธอ
นี่เหมือนพี่ฝนผอมมากอะไรเงี้ย
เรา
ช่วยดูช่วยดูแลไหม
ก็ ก็บอกให้เขากินเขาก็ไม่กินนะครับ ก็กลายเป็นว่าเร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 ากินเยอะกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็ไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็บังคับไม่ได้
คือเป็นห่วงว่ากลัวจะผอมไปแล้วไม่มีแรงอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้นะ
เป็นห่วงว่ากลัวจะไม่สบายอย่างเงี้ยเหรอ
มันคือสุขภาพเขาเองอะฮะแล้วเราก็บอกเราบอกเราก็บอกแล้วบอกว่ากินเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าถ้ากินน้อยๆมันก็จะผอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมพี่ฝน
กินค่ะกินกินเยอะนะคะทุกวันนี้กินเหมือนปกติทุกอย่างเพียงแต่น้ำหนักมันไม่ขึ้นพอน้ำหนักมันไม่ขึ้นเนี่ยก็เลยเจอใครก็บอกผอมผอมผอมอะไรเงี้ยเวลาอยู่กับยาแกก็บอกว่ากินอีกหน่อยกินอีกหน่อยอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกให้กินก็ไม่เป็นไรก็พยายามทานแต่ไม่อ้วน
จะมีคิวว่างเมื่อไหร่ครับช่วงนี้เห็นคิวเยอะแล้วเกินคิวยาวเลย
ของผมเหรอครับของผมถ่ายแบบก็น่าจะประมาณปลายพฤศจิกามั้งครับ ก็น่าจะเป็นถอดเสื้อแต่ว่ากางเกงคงเป็นเกงขาสั้นเลยครับแล้วก็แล้วก็ต้นปีน่าจะคุยกับพี่ใหญ่ไว้ว่าอยากแบบ อยากอยากเก็บไว้สักเล่มหนึ่ง
ปกไหนพี่
ปกของปกปกพฤศจิกาน่าจะเป็นโซครับแล้วก็แล้วก็ต้นปีน่าจะแบบเดี๋ยวจะลองขอพี่ใหญ่ดูว่าถ้าได้ลง image ได้ก็จะลง
เต็มที่เพื่อฟิต
เต็มที่ครับเอาเอาให้สุดนะ
เนี่ยวันนี้เหมือนงอนเลยฮะ เหมือนงอนงอนกันยังไงนะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ทำไมอะพี่
ไม่มีอะไรค่ะนิดนึง ไม่มีอะไรมากไม่มีปัญหาเยอะปัญหาเล็กๆ
ปลายปีสิ้นปีมีแผนไปเที่ยวด้วยกันไหมครับหลังจากทำงานหนักให้รางวัลตัวเอง
ยังเลยให้เขาทำงานเยอะค่ะคือตอนนี้คิวพี่อาร์ตเต็มไปถึงปลายปีพอฝนเนี่ยฝนก็คือแบบฝนติดละครแล้วแหละฝนจะว่างเยอะกว่าเขาหน่อยก็คือถ้าว่างปุ๊บก็จะพยายามดูว่าเออวันไหนเราว่างจะไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเขาที่ทำงานตลอด
ห้าวันไหมพี่หยุดห้าวันไหมสิ้นปีไปเที่ยวกันให้รางวัลตัวเอง
เอาตอนนี้ครึ่งวันก่อนดีกว่าฮะ ครึ่งวันไม่มีเวลาเลยครับตอนนี้แล้วก็ทุกคนแบบพอวันว่างแบบจริงๆที่เราจะได้หยุดเนี่ยครับก็จะมีแบบอีเวนต์นะมาให้พี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราซึ่งแบบ
ขอบคุณมากครับ
เราเป็นเด็กเด็กเด็กเขาเรียกว่าอะไรเด็กเด็กบ้านจนมาก่อนนะ
อ้าวใครอยากเห็นพี่จัดร้องเพลงบ้าง
เราก็เสียดายเสียดายเงินที่ต้องไปทำงานแล้วโอเคไปก็ไปไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เดินมาอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากฟังไหม แต่น้องอูบอกว่าถ้าพี่ตอบเนี่ยสิบเพลงเขาไม่หยุดเลยนะ
เดี๋ยวเรื่องเที่ยวไว้ว่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอีกที
ก็โอ้ยเวลาเที่ยวยังมีอีกหลายสิบปีครับเวลาทำงานนี่ไม่แน่ เดือนหน้าอาจจะอาจจะไม่มีงานทำก็ได้ขอเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าครับ
พี่ฝนเห็นด้วยเนอะอันนี้
เห็นด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับ
ก็เห็นว่าปล่อยฟรีสไตล์แล้ว เมื่อกี้ผมก็ขึ้นไปจัดเบียร์ข้างบนมาแล้วนะครับ
เขากำลังทำงานก็ต้องให้เขาทำงานให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าผู้สื่อข่าวท่านใดอยากจะมอมเมา วันนี้เนี่ย เจอด่าข้างล่างก่อนเลย ไม่มี วันนี้พอกินได้ วันนี้พอกินได้ ใช่ออกไปแล้วเนี่ย ครับ เพราะว่ากอบได้คุยกับตำรวจไว้เรียบร้อย
พี่เต๋าสวัสดีค่ะ ละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเล่นร้ายใช่ไหมคะ
ครับผมก็จริงๆมันเป็นร้ายแบบไม่เก่งอะฮะคือมันเป็นมันเป็นแบบอีกหนึ่งบทบาทซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันก็มีความแตกต่างเพราะปกติเนี่ยเวลาเราเล่นร้ายเราจะเก่งมากโหจะบู๊กับพระเอกแบบสุดเหวี่ยงแต่เรื่องนี้แบบเหมือนท่าดีทีเหลวอะดูเหมือนจะเก่งนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ รับบทชื่อ
ชื่อองอาจครับ
ค่ะ character ประมาณ
อ่าชื่ออาอง
โอ้
ครับผม
character ประมาณไหน
อ่า character นะครับก็จะเป็นลักษณะของเอ่อลูกมาเฟียนะครับซึ่งซึ่งเวลามีอะไรเนี่ยเราก็จะมีเราก็จะมีลูกน้องมาคอยดูแลตลอดนะครับแล้วถึงเวลาถึงเวลามีอะไรก็จะสู้พวกพระเอกเขาไม่ได้
on air ไปแล้วใช่ไหมคะ
on air ไปแล้วครับสองวัน
เป็นยังไงบ้างกับ
โอ้โหดีฮะกระแสดีมากแล้วก็ทุกคนคือคือพอดีผมเอ่อมันเป็นละครช่วงเย็นด้วยนะครับบางทีน้องๆเขาก็ได้ดูในในหนึ่งบทบาทแล้วผมว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องของมุมมองในเรื่องของความรักชาตินะครับเพราะว่าเขาจะมีแบบกวนเหมือนแบบข้ามชาติเข้ามาแล้วก็จะมีพระเอกสี่คนเนี้ยมาคอยช่วย
ภรรยาได้ดูไหมคะ
เอ่อได้ดูครับแต่ว่าคือก็ก็แล้วแต่วันเพราะว่าไหนได้คือเรารอเดี๋ยวดูทีเดียว
ค่ะเรื่องนี้เรียกว่าบูเยอะเตะต่อย
ครับ
เยอะใช่ไหมคะมีการซ้อมคิวบูมีบาดเจ็บบ้างไหมคะ
เยอะครับ ไม่มีครับก็ซ้อมปกติก็ลุยกับพวกเขา
ยากไหมคะเรื่องนี้
ไม่ยากหรอกครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องเรื่องของแอคชั่นนี่เราเราชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมว่ามันมันก็เป็นอีก character ต่างกันไปอันนี้มันจะออกเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง comedy เล็กน้อย
แต่คนส่วนใหญ่จะมองพี่เต๋าว่าแบบบู๊เก่ง ในชีวิตแต่ทั้งทั้งในชีวิตจริงและในละคร
ก็จริง ก็จริงๆเราเราว่า
ไม่เก่ง
ก็เก่งแต่ว่ามันมันตอนท้ายเนี่ยมันคือไม่ได้ชนะใครไงมันเหมือนกับแบบเหมือนดูว่าแบบถ้าดีอ่ะทีเหลวอย่างเงี้ย
งั้นสุดท้ายแล้วให้พี่เต๋าฝากถึงละครเรื่องนี้หน่อยละกัน
ครับก็ฝากด้วยนะครับชาติเจ้าพระยายังไงก็ติดตามชมนะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับผมว่าเป็นละครแอคชั่นนะครับสำหรับละครก่อนข่าวเนี่ยได้ได้มันมากแล้วก็ครบรสนะครับมีทุกอย่างที่แอคชั่นคุณจะมีนะครับติดตามชมได้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ พระเอกกล้องรวมก็ได้ มันหลายคนเดี๋ยวค่อยไปแยกเอาเอง
ครับ
อ่าน้องเพชรสวัสดีครับอ่าพูดถึงบรรยากาศในวันนิดนึง
ครับอยากวันนี้คือมาเรามาร่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยากันเรามามามากับมันมาปาร์ตี้กันมากินข้าวด้วยกันกับสื่อมวลชนแล้วก็มาขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่คอยโปรโมทให้กับละครเรื่องชาติเจ้าพระยาครับ
ละครออกไปแล้วเรตติ้งถล่มทลาย
ก็
ใจไหมเอ่ย
ก็อย่างอย่างน้อยก็คือเราขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราตั้งใจทำมากทั้งทั้งประกอบสุขผู้จัดแล้วก็ทั้งพี่โหน่งวีรชัยคืออยากจะบอกว่าทีมงานนักแสดงทุกคนเขาตั้งใจทำเรื่องนี้มากแล้วพอออกมาแล้วมันออกมาออกมาดีแล้วออกมามีคนมีคนดูดูเยอะและเรตติ้งดีแบบนี้คือเรารู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกภูมิใจครับ
ค่ะมาถึงในเรื่องกันบ้างรับบทเป็นใครยังไง character เป็นยังไงครับ
เอ่อใน character ของเพชรเนี่ยรับบทเป็นวังว่องไวครับ
วังว่องไว
ใช่ครับคือใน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 ตัวนี้อาจจะเป็นคนที่ ขี้เล่นเป็นคนที่ตลกตลอดเวลาเป็นคนที่แบบพูดพูดพูดมาก
ค่ะ
พูดมากเป็นคนที่คือเป็นคนที่แบบเรียกง่ายคือเป็นคนที่กระล่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมในเรื่องนี้ใครเป็นฝาแฝดกับใครเป็นเราหรือเปล่า
อ่าใช่ครับเป็นวังกับยมครับที่เป็นฝาแฝดก็คือยมก็คือแม็กพงพีระครับ
อืมนะคะถ่ายทำไปแล้วเรียบร้อยมีการได้ซ้อมบทคิวบู๊ยากง่ายยังไงบ้าง
เออแรกๆจะค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าต้องจูนกัน เพราะว่าเพชรเป็นเรื่องแรกเหมือนกันที่บู๊แบบนี้มันค่อนข้างที่จะจูนลำบากแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเออมันเริ่มชินเริ่มเริ่มรู้มุมกล้องเริ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันมันเริ่มเก่งขึ้นเริ่มเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าบทเป็นไงบ้างเข้าพระเข้านางมีแบบเขินไหมหรือว่ามี love scene
เอ่อ love scene จะน้อยส่วนมากจะเป็นแบบแนวแบบแนวแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็มาคอยช่วยนางเอกคอยคือนางเอกจะเป็นตัวป่วนเลยในในเรื่องนะคือเรามีภารกิจกันเนี่ยสี่คนนางเอกจะเข้ามาป่วนแล้วนางเอกคนเนี้ยจะจะไอไอยมอ่ะเป็นพี่น้องกับเราฝาแฝดจะแอบชอบ
ค่ะ คนเดียวกัน
คนเดียวกันแล้วเราเขาก็เลยสละให้เรา
อื
ตอนต้องไปติดตามดูว่าเขาจะเลือกใคร
ม อ่ามาถึงตอนนี้บ้างตัวน้องเพชรเองมีละครห้าเรื่อง
อ่า ก็
เป็นไงบ้างถ่ายไหวไหมถ่ายกี่วัน
เดี๋ยว ก็ก็ปิดไปเอ่อปิดไปสอง
ปิดไปสองแล้วมีชาติเจ้ามีชาติเจ้าพระยา
ปิดไปสองเรื่องครับ
กับเดอะซิกเซนปิดแล้ว
แสงดาว ซิกเซนยังไม่ปิดครับ
ยังไม่ปิด
อันนี้ก็ปิดไปชาติเจ้าพระยาแล้วก็แสงดาวกลางใจที่เล่นกับอ่าหยาดทิพย์
อืมแล้วก็มีฟอร์มยักษ์อีกเรื่องนึงก็คือบางระจัน
อ่าบางระจันเนี่ยอ่าน่าจะใกล้ๆจะเปิดแล้วเพราะว่าน่าจะพฤศจิกาเปิด
เห็นบอกว่าพี่อุ๊บบอกว่าในเรื่องนี้มีต้องมีข่มขืนด้วย
ในเรื่องนี้คือมันไม่เชิงข่มขืนแล้วครับแต่แต่เราเนี่ยด้วยความที่เราเราก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแต่แต่เราก็ไม่ได้ขืนใจเขาแต่เขาเผลอเมื่อไหร่เราก็ข่มขืนเมื่อนั้นครับ
อย่างนี้เหนื่อยไหมทำงานทุกวันเลยเนาะเนี่ยเมื่อคืนก็นอนดึกใช่ไหมเห็นนั่งจะหลับ
ก็ ก็ก็เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ว่ามันก็คุ้มสำหรับที่อ่าเราได้ทำ หน้าที่ของเราคือเราเป็นนักแสดงนะผู้ใหญ่มอบหมายให้เราก็ทำเต็มที่เราถ้าเราเหนื่อยเราท้อเมื่อไหร่เราจงมองจงมองคนที่อยู่ข้างหลังแล้วลำบากกว่าเราแค่นั้นแหละครับเราจะมีความฮึกเหิมจะมีจะมีพลังในการทำงานมากขึ้น
มีละครเยอะๆแบบนี้เนี่ยหวังว่าจะเทียบขั้นณเดชน์เจมส์จิอะไรอย่างนี้ไหมครับ
โอ้ไม่ได้หวังครับเราก็ไปเรื่อยๆของเราครับเราก็มีเรื่อยๆอยู่แล้ว คือแค่นี้ก็
ด้วย
ก็แบบ
เหนื่อยแล้ว
แบบก็มันไม่เหนื่อยแล้วครับแต่ว่ามันมันจะมันจะล้าแต่ว่าก็ก็โอเคครับก็ถ้าเราผ่านผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยถือว่าเราสำเร็จ
ครับงั้นสุดท้ายแล้วกันฝากถึงละครชาติเจ้าพระยานิดนึงครับผม
ครับก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับชาติเจ้าพระยานะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับขอฝากไปด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะครับ
ครับ
เราจะให้คุณทำงานอีกห้านาทีเท่านั้นนะคะ เพราะเราจะให้คุณรับประทานอาหารและให้คุณมีความ
อ่ะน้องแม็กซ์สวัสดีค่ะ อาถามนิดนึงกับเรื่องนี้เซเลยรับบทเป็นอะไรครับผม
ผมรับบทเป็นยมครับ
ครับเป็นแบบ
ยมยอดเยี่ยมเป็นฝาแฝดกับวังว่องไวซึ่งเล่นโดยเพชรครับ
ค่ะ เป็นอะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้างก็เป็น
character
character นะ character ก็จะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอะไรมาก จะ ไม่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 
นิ่งเลย
ไม่ตลกจะนิ่งๆเครียดๆจะเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างจะเครียดกับงานแล้วก็อยากให้งานออกมา perfect ที่สุด
เห็นเห็นได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องชอบผู้หญิงคนใช่ไหมคะชอบผู้หญิงคนเดียวกับพี่ตัวเอง
ครับ ก็ฝาแฝดเป็นเพชรเพชรเป็นน้องมั้ง
น้องใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไงยากง่ายยังไงบ้างคะบทบาทเรื่องนี้
ยากง่ายไงบ้างก็เป็นบู๊เรื่องแรกนะครับก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง ต้องไปซ้อมคิวบู๊ไปเรียนต่อยมวยทั้งเรียนการแสดงเพิ่มด้วยอะไรทุกอย่างครับ
มีบาดเจ็บบ้างไหมครับ
ผมมีบาดเจ็บครับผิดคิวไปถีบประตูแล้วมันมีตะปูปักที่ขาผมก็แรกผมผมก็คิดว่าเฮ้ย เสี้ยนมั้งดึงออกมาแม่งยาวด้วยเป็นเหล็กด้วยครับก็ก็มีเลือดก็ทำแผล
เลือดไหล อ๋อแต่ไม่ได้ถึงกับไปโรงพยาบาลอะไรไป
ไปไปทำแผลไปไปไปคลินิกไปทำแผลเพราะว่ามันเป็นแผล
คือไม่ได้หนักถึงขนาดต้องนอนโรงพยาบาล
เออไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ทำให้การถ่ายช้าลงไหมเอ่ยพอเราบาดเจ็บ
ไม่ครับเพราะว่ามัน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 เล็กน้อยมันมัน
ไม่ได้มาก
ไม่ได้เป็นปัญหาครับ
นะคะสุดท้ายก็แล้วกันให้ฝากถึงเรื่องนี้กันแล้วกันครับ on air ไปแล้วสองวันเรตติ้งพุ่งกระโฉดรู้สึกไง
รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าทุกคนเราตั้งใจทำงานมาก ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
สุดท้ายฝากถึงละครหน่อยแล้วกันติดตามดูได้วันไหนบ้างครับ
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากละครเรื่องชาติเจ้าพระยาด้วยนะครับจันทร์ถึงศุกร์ช่องสามเวลา สิบแปดสามสิบ นาทีครับขอบคุณครับ
เห็นไหม โอ้โหสวยหล่อทุกคนเยี่ยม